สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ดาบตำรวจ คลั่งก่อเหตุยิงพ่อค้าขายผักบาดเจ็บคาดขาดยารักษาอาการป่วยจิตเวชขณะนี้ส่งตัวไปรักษาแล้ว จากกรณีที่เมื่อเวลา 6:30 น.วันที่ 22 ตุลาคม 67 เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แกดำได้รับแจ้งเหตุมีตำรวจคลั่งถือปืนออกมายิงพ่อค้าขายผักบนรถพ่วงข้างที่บ้านยางตำบลมิตรภาพอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามทางพันตำรวจเอกชัยวัฒน์ชัยโพธิ์ผู้กำกับสภ.แกดำพร้อมพนักงานสอบสวนจึงเดินทางออกไประงับเหตุพร้อมแจ้งชุดปฏิบัติการพิเศษกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ที่บริเวณร้านค้ากลางหมู่บ้านพบรถพ่วงข้างของพ่อค้าที่ได้รับบาดเจ็บทราบชื่อคือนายอารีโพสีอายุ 69 ปีชาวบ้านได้นำส่งโรงพยาบาลแกดำแล้วได้รับบาดเจ็บที่หัวไหล่ด้านซ้ายและบาดแผลฉีกขาดที่คอบนถนนพบปลอกอาวุธปืนหนึ่งปลอกตกอยู่ ส่วนดาบตำรวจสมพรนลครอายุ 52 ปีผู้ก่อเหตุได้ถือปืนเดินไปมาจนเมื่อถึงเวลาประมาณ 8:30 น.เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกระชับพื้นที่เข้าไปและได้มีการพูดคุยดาบสมพรจนยอมวางปืนปลดแม็กกาซีนออกวางไว้และยกมือขึ้นทำให้สามารถเข้าไปจับกุมตัวได้ที่ถนนหน้าบ้านและพบปลอกกระสุนปืนตามถนน3ปลอกก่อนควบคุมตัวไปที่สภ.แกดำรอทางด้านพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ และรอดูอาการของคนเจ็บโดยยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหา ซึ่งทางชาวบ้านอยู่บ้านตรงข้ามเผยว่าอยากให้จับกุมดาบสมพรไปดำเนินคดีนานๆอย่าให้ได้ออกมาอีก มันเป็นอันตรายเพราะแกป่วยทั้งเป็นตำรวจและมีปืนอีกด้วยเคยเอายางมาเผาบ้านก่อนหน้าก็ยิงคู่เขย ด้านนายสำริดสอนใจพยอบริษัทยางกล่าวว่าดาบสมพรเป็นผู้ป่วยจิตเวชกินยาขาดไปช่วงหนึ่งเคยมีเรื่องยิงคู่เขยมาก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้วที่บ้านก็เลยไม่ให้แกพกปืนอีกเลยแต่ลูกบ้านเห็นดาบสมพรเมื่อคืนนี้ประมาณ 21 นาฬิกาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีชาวบ้านนั่งกินเหล้ากันดาบสมพรก็ได้ถือปืนออกมาแต่แกไม่มีทำอะไรสักพักแกก็กลับบ้านจนช่วงเช้าก็ออกมาอาละวาดและยิงพ่อค้าผักและยิงหมาและยิงขึ้นฟ้าจนต้องโทรแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาระงับเหตุ ล่าสุดพลตำรวจตรีพรชัยชลเดชผบก.ภูธรจังหวัดมหาสารคามเปิดเผยว่าในเรื่องที่ดาบตำรวจสมพรนลครเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.แกดำ จากการสอบถามทราบว่าเป็นผู้ป่วยทางจิตและไม่ได้ทานยามา2 วันแล้วพอดีกระบอกที่มีเพื่อนบ้านได้มาจุดไฟแล้วควันได้เข้ามาที่บ้านทำให้แกมีอาการหงุดหงิดอาละวาดจะทำร้ายลูกเมียจนไม่สามารถอยู่ด้วยได้ต้องหนีออกบ้านไปตั้งแต่เมื่อวานจนช่วงเช้าก็มาได้มายิงพ่อค้าผักบาดเจ็บส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแกดำ และนำส่งตัวต่อมาที่โรงพยาบาลมหาสารคามแล้ว ตอนนี้ทางด้านสภ.แกดำได้นำตัวดาบตำรวจสมพรส่งตัวไปทำการรักษาตัวที่โรคจิตเวชขอนแก่น ส่วนเรื่องทางวินัยก็ให้ออกจากทางราชการไว้ก่อนเพราะความผิดเขาชัดเจน ส่วนเรื่องคดีอาญาก็ได้ให้รองผู้กำกับสอบสวนสภ.แกดำได้ตั้ง2ข้อหาคือพยายามฆ่าและพกพาอาวุธปืนไปในหมู่บ้าน โดยไม่ได้รับอนุญาตตนเองก็ได้เน้นย้ำให้ทางหัวหน้าสถานีได้ทำการสำรวจดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาให้ดีในเรื่องสาเหตุเกิดจากที่ดาบตำรวจสมพรเกิดจากการไม่ได้ทานยาส่วนเรื่องผู้ได้รับบาดเจ็บก็ได้สั่งการให้ทางผู้กำกับลงไปดูแลและตนเองก็จะเข้าดูด้วย